แมงกะพรุนหลากสีเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า สิพามาเบิ่งแมงกะพรุนนะคะ บ่ได้ฮู้เด้อค่ะว่าชื่อเฉพาะของแต่ละอันนะคะ แมงกะพรุนแต่ละชนิด ไม่รู้นะคะ นี่ก็อยู่ Aquarium นะคะ พากันมาเที่ยว Aquarium นะคะ อันนี้ก็แมงกะพรุน แมงกะเพียน อันนี้จะอีหยังแมงหยังดอก อันนี้อยู่ข้าง <laughs> ตู้แมงกะพรุนเนาะค่ะเนาะ แมงระงำบ่ฮึ เฮ็ดหน้าแพแวอยู่เนาะค่ะ อันอยากเข้ากล้องนำแท้เด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็ลืมอันเบิ่งชื่อมาเนาะค่ะเนาะ แต่มีหลากหลายสีนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเขาเปิดไฟหรือว่าเป็นเพราะแมงกะพรุนเปลี่ยนสีเนาะ อันนี้ก็อีกชนิดหนึ่งเด้อค่ะเด้อ สวยนะคะ ตัวเล็กๆ ก็สวยดี <laughs> ถ้าอยู่ในตู้ก็สวยดีนะคะ แต่ถ้าเจอจริงๆ ก็ โอ้ย ไม่กล้านะคะ ไม่กล้าเจอ <laughs> กลัวเนาะค่ะ อันตรายอะนะ กลัวอันตรายนะคะ อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะค่ะเนาะ มันมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ สีก็เปลี่ยน น่าจะเป็นกับไฟในตู้หรือเปล่า อันนี้ก็บ่ได้ถามเขาเจ้าเนาะค่ะ แต่ว่ามันก็สวยดีนะคะ <laughs> มันเป็นไฟหลายสีเนาะ มันโดนไฟแล้วมันก็สวยนะคะ ลอยละล่องอยู่ในน้ำเนาะค่ะเนาะ มันจะเป็นตู้โชว์นะคะ เป็นตู้โชว์ มันมีชื่อบอกอยู่ด้วยค่ะ แต่เสียดายบ่ได้ถ่ายมาเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะ เป็นหางยาวๆ เมื่อกี้นี่ที่เป็นตัวเล็กๆ อ่ะ หางสั้นกว่านี้นะคะ อันนี้เป็นหางยาวเด้อบัดนี้ ธรรมชาติสร้างสรรค์เนาะค่ะ แบบว่าเบิ่งลักษณะการเคลื่อนไหวของมันน่ะนะคะ พอเบิ่งอยู่เลยค่ะ ไปเบิ่งแบบเฮาบ่เคยเห็นเนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นสีแดง อาจจะเป็นลักษณะเดียวกันกับตัวเมื่อกี้นี้บ่ คล้ายๆ กันนะคะ คล้ายๆ กัน นี่ มันก็ลอยไป แปลกเนาะ เล็กๆ บางๆ แต่แบบเป็นสิ่งมีชีวิตอะนะ <laughs> นะ เบิ่งมันเคลื่อนไหวนะคะ เพลินดีนะคะ เฮาไปนั่งเบิ่งเฮา มันก็เพลินดีเด้อค่ะเด้อ นะ ถ้าเป็นสีแบบน่ากลัวก็น่ากลัวนะคะ ถึงจะตัวเล็กก็น่ากลัวเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่ง คล้ายๆ ปลาหมึกเนาะค่ะ ตัวนี้ บ่แม่นปลาหมึกนะคะ ไม่ใช่ปลาหมึกเนาะ แต่เป็นแมงกะพรุนนะคะ บ่ฮู้จักชื่อ เสียดาย เสียดาย เพราะว่าไม่ได้ถือปากกา ไม่ได้ถือกระดาษเข้าไปนะคะ ถ้าจะถ่ายแบบบางอันที่มีชื่อก็มีอยู่